ครับวันนี้กับผมพันโทประเสริฐยศโยธินนะครับตำแหน่งผู้บังคับหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม วันนี้ก็เป็นผู้แทนท่านผู้บังคับหน่วยนะครับโดยท่านพันเอกยศศักดิ์บรรเทาผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนารับนโยบายจากท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์และผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพลเอกจีรัตน์บุญชยาได้รับนโยบายจากท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็น้อมนำเอาผ้าห่มนะครับมาแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องราษฎรในพื้นที่เป้าหมายที่หน่วยได้เข้ามาพัฒนามอบให้อย่างทั่วถึงเป็นจำนวน หนึ่งร้อย ผืนที่มามอบในครั้งนี้ซึ่งอากาศบนดอยนี้อากาศหนาวเย็นมาก สิบเก้าถึงยี่สิบ องศานะครับความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็อากาศหนาวนะครับเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนราษฎรบ้านทรัพย์เจริญหมู่ที่เจ็ดที่หน่วยได้เข้ามาพัฒนาในหมู่บ้านเป้าหมายของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับที่ได้เข้ามาพัฒนาให้กับบ้านทรัพย์เจริญแห่งนี้นะครับอันดับแรกก็จะเป็นการสร้างเส้นทางการคมนาคมนะครับเป็นถนนคอสลอจำนวนหนึ่งเส้นรวมถึงถนนลาดยางจำนวนหนึ่งเส้นและถนนลูกรังเข้าพื้นที่การเกษตรอีกจำนวนสามเส้นที่เราได้เข้าพัฒนาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีนี้นะครับ